สวัสดีวันนี้นะครับ ช่องเชฟชวนชิมก็มาอยู่กับเชฟชาตินะครับวันนี้จะมาหมักหมูแดงเพื่อที่จะทำเป็นไส้ซาลาเปากันนะครับ เข้า มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาแจกสูตรอีกรอบนึงนะครับ วันนี้จะมาหมักหมูแดงนะครับ นี่หมูแดงหมูวันนี้เลือกใช้เป็นหัวไหล่หมูนะครับนี่นะฮะหั่นให้เป็นเส้น วันนี้ทำเป็นไส้ก็คือทำเป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะครับอย่างนี้เลยนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทำเป็นข้าวหมูแดงหรือว่าทำเป็นเมนูอื่นเป็นแบบหมี่หมูแดงก็แนะนำให้ใช้เป็น สันคอก็ได้นะครับหรือจะเป็นสันนอกก็ได้นะครับ แต่หัวไหล่หมูนะครับก็จะอร่อยไม่แพ้สันคอนะครับ แต่ราคาจะถูกกว่าพอสมควรนะฮะ เครื่องนะครับเครื่องก็จะมีเครื่องเทศก็จะเป็น รากผักชีกระเทียมหอมแดงแล้วก็ใส่ขิงไปด้วยนิดนึงนะครับอย่าใส่เยอะนะครับขิงนะครับตัวขิงนี่จะมีความหอมแต่ว่าก็จะให้รสชาติเปรี้ยวนิดนึงนะครับใส่ให้ ปริมาณที่พอเหมาะนะครับรากผักชีกระเทียมหอมแดงเยอะได้นะครับนี่นะฮะ อันนี้ไส้ไม่พอก็เลยมาทำไส้เพิ่มนะครับ ส่วนรสชาติที่จะหมักลงไปนะครับก็จะเป็นน้ำตาลนะฮะเป็นน้ำตาลซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวบดนะฮะ น้ำมันหอยผงชูรส เต้าหู้ยี้ผงปรุงรสเกลือ นะครับแต่งสีด้วยสีส้มแดงสีส้มแดงเชฟชาติจะนำมาละลายน้ำนะครับสีส้มแดงเอาแบบผงนะครับแบบผง แล้วก็จะมี ใส่ผงพะโล้ลงไปด้วยนะครับก็จะมีไข่ไก่เพิ่มความนุ่ม ย่างแล้วไม่หดนะครับสำหรับไข่ไก่เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะครับ ไปแบบช้าๆนะครับวันนี้ ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากเลยท่านผู้ชม ปีนี้น่าจะเป็นไลฟ์สดแรกเลยนะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจะมาสับเครื่องเทศกันก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำเป็นไส้ครีมเพิ่มเลยนะครับไส้ครีมคัสตาร์ด ฝากติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำไส้ครีมคัสตาร์ดให้ชมกัน แบบสดๆนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เรามาสับเครื่องเทศก่อนครับรากผักชีกระเทียมหอมแดงแล้วก็ขิง ใส่ในปริมาณที่เยอะได้นะครับสำหรับ รากผักชีรวมถึงกระเทียมหอมแดงนะครับ ขิงใส่พอเหมาะพอนะครับเอาแค่พอมีกลิ่น ขิงจะให้รสชาติที่มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงนะฮะใส่เยอะเดี๋ยวจะเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรเป็นตัวหนังสือให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วงเช้าก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วย จะได้รับชมสูตรอันนี้สูตรนี้จะเป็นแบบทำเป็นไส้ซาลาเปานะครับ รสชาติค่อนข้างที่ยังไม่จัดเท่ากับทำเป็นข้าวหมูแดงนะครับรวมถึงนำไปทำเป็นบะหมี่เพราะว่า ตัวซาลาเปาหมูแดงนะครับก็จะมีน้ำรสชาติอีกทีนึงนะครับ ถ้าหมูแดงเรารู้จักนะฮะจะทำให้ซาลาเปาเรารสจัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สดห่อซาลาเปาให้ชมกัน อันนี้เป็นทำ ส่งลูกค้าไหว้เชงเม้งนะครับลืมเลยนะฮะเสียงเป็นไงบ้างนะครับเสียงชัดเจนไหมภาพชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหมนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะไกลกล่องไวไฟนิดนึงนะครับ ถ้าเสียงชัดเจนภาพชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับกดหนึ่งให้หน่อย ได้ยินชัดเจนไหมนะครับเชฟชาติไม่ได้ติดไมค์นะครับ พยายามทำไปแล้วก็ตะโกนเสียงดังนิดนึงนะครับ อันนี้หมักหมูอยู่ที่3กิโลถึง5กิโลได้ นะครับสูตรนี้นะครับ เชฟชาติก็จะหมักอยู่ที่ประมาณ3กิโลวันนี้นะฮะเกือบ3กิโล เครื่องเทศนะครับรากผักชีกระเทียมหอมแดงขิงนี่เกิดสะดวกปั่นก็ปั่นได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ เชฟชาติก็จะสับเป็นการดึงเวลาหน่อยนะครับ นานๆเลยสดทีท่านผู้ชม ขออยู่กับ FC นานๆหน่อยนะครับ รับชมอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับอยู่ที่ไหนบ้างครับเนี่ย ประมาณช่วง 3-4 วันก่อนก็มี FC มาเรียน ทำฮะเก๋าแล้วก็เผือกทอด ที่บ้านนี้นะครับ จัดให้เต็มที่เลย ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเยี่ยมมาเยือนแล้วก็มา อยากได้สูตรอยากได้อะไรก็ชิชาก็แจกไปนะครับ มาถึงบ้านเลยขอบคุณมากๆเลยครับ FC หลายท่านอยู่ต่างประเทศนะครับ จะกลับไป อเมริกาก็เลยรีบมาเรียนนะครับ เชฟชาก็ติดทำซาลาเปาด้วยช่วงนี้นะครับกำลังไหว้เชงเม้งกันทยอยไหว้แล้วนะครับ ก็จะมีออเดอร์ถึงประมาณช่วง สงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์นิดนึง ต้องทำส่งให้ครบนะครับ เสียงภาพชัดเจนไหมครับ ตอนนี้ก็แอดมินก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับเอาพอหยาบๆก็ได้นะครับ รากผักชีกระเทียมใช้กระเทียมไทยก็ได้กระเทียมจีนก็ได้นะครับเอาตามสะดวกนะครับกระเทียมไทยก็จะให้กลิ่นหอมนิดนึงแต่ก็จะ บอกยากนิดนึงนะครับวันนี้ทางก็ใช้เป็นกระเทียมไทยนี่แหละครับ บุนิดนึง อย่างที่บอกเลยท่านผู้ชมก็ปั่นได้เลยนะครับ วันนี้ชาติมาสับๆโชว์นิดนึง รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไม่ได้มาพูดคุยกันแบบสดๆอย่างนี้นานแล้วนะฮะ อ๋อแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังสงกรานต์นี้ประมาณหลังสงกรานต์ไปนะครับประมาณเดือนพฤษภาสักครู่นะครับ เชฟชาตินะครับจะ มีเป็นซอสเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นแพคเกจิ้งแบบใหม่นะครับหลังสงกรานต์ไปเดี๋ยวจะเริ่มน่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็จะมา ถ้าใครสนใจ สอบถามได้นะครับพริกเสียงซอสเซี่ยงไฮ้นะครับซอสเซี่ยงไฮ้แล้วก็จะมี ซอสพริกดำ ซอสไอโอซอสเสฉวนนะครับสนใจ เดี๋ยวเชฟชาติจะจัดโปรโมชั่นให้นะครับ สอบถามได้เป็นหลังสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวจะมี ผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ ซอส เซี่ยงไฮ้ซอสเสฉวนซอสพริกดำซอส XO นะครับ มีติดครัวไว้สะดวกสบายครับ จะจิ้มจะผัดก็อร่อยทำได้หลากหลายเมนูนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะนำเมนูมานำเสนอ ทำให้ชมนะฮะ เป็นอาหารจีนนะครับ เข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ทักทายด้วยนะครับ ขอพูดบ่อยนิดนึงเดี๋ยวเขาจะว่าเราเป็น AI กระเทียมสับนะครับเอาพอหยาบๆก็ได้นะครับ หอมแดงเลือกใช้หอมแดงก็ได้เป็นเลือกเป็นหอมแขกก็ได้นะครับเอาตามสะดวกเช่นกันครับ สับพอหยาบเช่นกันบุบุนิดนึง ทานข้าวเย็นยังครับ นี่ได้อะไรทานกัน เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแบบคนไลฟ์สดทาง Facebook เลยครับทางเพจเลยนะครับ สุชาติลองไลฟ์สดดู ส่วนมากไปเล่น TikTok กันเยอะเลยครับเนี่ย นะฮะหลักๆเชฟชาติก็จะอยู่ที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะฮะท่านผู้ชม เชฟชาติมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ชื่อช่องเดียวเลยช่องเชฟชวนชิมนะครับช่องหลักเลยนะครับช่องเชฟชวนชิม มีคนดูดคลิปเชฟชาติไปลงช่องเยอะมากนะครับช่องเชฟชาติคือช่องเชฟชวนชิมช่องเดียวเลยนะครับ แล้วจะมีช่องเชฟชาติชวนชิมอีกหนึ่งช่องที่จะเป็นช่องสำรองไว้นะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานก่อนเชฟชาติเปิดไปเจอ บรรยากาศเก่าๆสมัยทำงานก็เลยเอาคลิปมาลงให้ชมกันนะครับคลิปสมัยทำงานโต๊ะจีนนะฮะ ทำห้องอาหารจีน แต่เชฟชาติคงไม่ได้ไปกลับไปทำงานแล้วนะครับ หอมแดงสับพอหยาบๆก็ได้นะครับขิงใส่พอประมาณนะฮะใส่พอประมาณนะครับ สับพอหยาบเข้ากัน เข้ามาแล้วทักทายได้นะครับคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ รวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เนี่ยไม่ได้นาน ท่านผู้ชมน้อยมากเลย หลังนี้อาจจะไลฟ์บ่อยหน่อยนะครับช่วงนี้กำลังทำซาลาเปานะครับจะมาไลฟ์สดกัน ทุกวันเกือบทุกวันนะฮะ ถ้าว่างนะครับถ้าสะดวก แต่จะช่วงเร่งก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ อยากได้เมนูไหนสูตรไหน อยากลอง เอาไปทำทาน ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อาหารไทยอาหารจีนอาหารยุโรป บอกได้เลยครับ ขิง นะครับโอเคเครื่องเทศเราก็ได้เลยนะครับ ขิงรากผักชีกระเทียมหอมแดงโอเคได้เลยนะครับ มาเราก็ จะมาลงมือทำกัน หมูเลือกใช้ได้ตามชอบนะครับหมูเลือกใช้ได้ตามชอบตามเมนูที่เราจะทำทานนะครับ สันคอเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดแต่รสชาติแต่ราคาค่อนข้างแพงแต่รสชาติดีนะครับเหมาะสำหรับทำเป็น ข้าวหมูแดงนะฮะถ้าเป็นบะหมี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรก็เป็นสันนอกก็ได้นะครับเป็นสันนอกก็ได้ ราคาก็จะ ลดลงมา หรือจะเป็นสะโพกก็ได้นะครับ ส่วนรสชาติวันนี้ใช้เป็นหัวไหล่หมูนะครับรสชาติก็จะ ความนุ่มของมันก็จะ ลดลงมาจากสันคอนิดนึงนะครับ แต่ราคาก็จะ ถูกลงมานิดนึง โอเค มาเรามาทำ รสชาติที่จะหมักหมูแดง เสียงภาพชัดเจนไหมครับ ชัดเจนอยู่เนาะอุ้ยถุงมือก็ เล็กเหลือเกิน ไซส์อะไรเนี่ยไซส์ S ด้วยถุงมือไซส์ S ได้นะครับ ข้างเดียวพอใช้ข้างเดียว คลุกเคล้านะครับโอเคเราก็มาลง รสชาติของเราเลยนะครับน้ำตาลทรายลงไปครับ เดี๋ยวขึ้นสูตรอีกทีนึงนะครับ เกลือลงไปครับจะใช้เกลือแกงเกลือป่นก็ได้นะครับตามสะดวกเช่นกัน ผงชูรส อันนี้ใช้ท่านลดลงมานิดนึงนะฮะไม่ทานไม่ใส่ก็ได้นะครับผงชูรส ปรับเป็นผง ปรุงรสได้ผงปรุงรสจะมีส่วนผสมของผงชูรสอยู่ที่ประมาณ 30% นะฮะ 30% 25-30% แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ สำหรับผงปรุงรสนะครับปรับมาเป็นผงปรุงรสได้นะครับอันนี้จะภาพลดลงมาครึ่งๆนะครับ ผงปรุงรสก็จะเป็นผงชูรสเขาจะเรียกว่าเป็น มีโซเดียมคาร์บอเนตนะฮะเขาจะ มีอยู่ในตัวผงปรุงรสแค่ประมาณ 25-30% นะครับ ซีอิ๊วขาวลงไปครับ ซอสหอยนางรมหรือว่าเรียกติดปากกันคือ น้ำมันหอยนะครับ อันนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวบดนะฮะเต้าเจี้ยวบด สูตรนี้หมักได้ประมาณ3กิโลถึง5กิโลนะฮะ เอาใช้แพทตัดลงมาสูตรนี้หมักได้ประมาณ3กิโลใช้ภาพเอาตัดลงมาคือโทษทีครับ หมักหมูได้3กิโลสูตรนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ทีนึง เต้าหู้ยี้ ลงไปครับ วันนี้เชฟชาติหมักหมูอยู่ที่2โล เศษๆนะครับ3กิโล ผงพะโล้ครับลงไป แล้วก็คลุกเคล้ารสชาติก่อนนะครับละลายรสชาติให้เข้ากัน เดี๋ยวค่อยแต่งสีทีหลังนะครับ สูตรนี้รสชาติจะ drop ลงมานิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่มากนะครับ drop ลงมานิดเดียวนะครับ อาจจะไม่จัดเท่า หมูแดงที่เราทำเป็น ข้าวหมูแดง หรือว่าทำบะหมี่นะครับ เพราะตัวซาลาเปาของเราจะมีน้ำรสชาติอีกทีหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่มีรสจัดอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะลง คลิปทำน้ำรสชาติให้ชมนะครับ คลิปภาพไม่ไลฟ์สดคลิปภาพแต่ว่าถ่ายไว้อยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลงให้ชม เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อวานนี้นะครับ กดไลค์ให้ดีนิดนึงนะครับ สวัสดีนะครับเข้ามาแล้วตอนนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวไปตอบอีกทีนึงนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ละลายรสชาติให้ดีนิดนึง พอได้แล้วนะครับ เราก็มาลงเป็น เครื่องเทศของเราเลย รากผักชีกระเทียมหอมแดงแล้วก็ขิงนะครับลงไป คลุกเคล้าซ้ำนิดนึง เราจะแต่งสีกันตอนนี้เลยนะครับ ตัวหมูแดงทำไส้ซาลาเปาด้วยสีเราก็จะไม่ได้เน้นมากนะครับ เอาแค่พอสวยงามครับ นะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่จะจัดหน่อยแล้วนะครับนี่นะฮะ สังเกตที่ถุงมือนะครับ แล้วก็มาลงไข่ไก่ลงไป2 ฟอง ทานข้าวเย็นอย่างเงี้ย ย้ายเลย เขาเข้ากันดีเลยนะครับ เราก็นำหมูของเราลงไป นี่ครับ เช็คสีก่อนนะครับ สีก็จะ นี่นะครับ ถุงมือสีขาวก็อาจจะดูแบบสีจัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาหมูลงไปเช็คสีได้เลยนะครับ หมูล้างทำความสะอาดดีแล่ชิ้น หนานิดนึงก็ได้นะครับเวลาย่างจะได้ไม่แห้งกระด้างนะครับ หมู2 โลกว่านะครับ สูตรนี้หมักได้มา3 กิโลได้นะครับ วางเลยครับ เราทำซาลาเปานะครับหมูก็ไม่ได้หั่นไม่ต้องสวยมากก็ได้ไม่เป็นไรครับเอาตาม รูปทรงของหมูเลยก็ได้นะครับ ก็จะหั่นหมูหนานิดนึงนะฮะ นี่นะครับ อันนี้มีเอฟเฟกต์สีค่อนข้างที่จะ แจ่มเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ขยำขยำนิดนึงนะครับ เราจะหมักหมูเราไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะครับตอนนี้ใช้ภาพเกือบ2 ทุ่ม ก็จะหมักแล้วเช้ามาก็จะมาย่างนะครับแล้วก็ทำไส้เลยนะครับ หมักไปเลยนะครับ6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงได้นะครับ10 ชั่วโมงก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเข้าเนื้อมากนิดนึงยิ่งหมักนานนะครับ แต่ว่าหมักให้ได้อย่างต่ำสัก6 ชั่วโมงนะครับ กำลังดี6 ชั่วโมง8 ชั่วโมง นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำไส้ครีมคัสตาร์ดให้ชมกันอีกรอบนึงนะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นพรุ่งนี้นะครับ ก็เตรียมของไว้เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ชมกันเช่นเคยสำหรับไส้ครีมคัสตาร์ดนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยจะได้รับชมกันนะครับพรุ่งนี้นะฮะ ไส้ครีมคัสตาร์ดแล้วก็จะมีไส้หมูสับไข่เค็มด้วยนะครับก็จะ รันไปแต่ละวันนะครับ ทำไส้เพิ่มนะครับ อันนี้นะครับพรุ่งนี้เชฟชาติจะมาย่างนะครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดแต่อาจจะถ่ายคลิปไว้ชมวิธีย่างนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของไส้ครีมคัสตาร์ดนะครับจะมาทำให้ชมกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับก็จะ มีซอสต่างๆหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานะครับก็จะมีซอสเซี่ยงไฮ้ซอสพริกดำซอส XO รวมถึง ซอสเสฉวนนะครับ ยังไงก็ สอบถามได้นะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะมาไลฟ์สด ให้ ชมอีกทีนึงสำหรับตัวซอสผลิตภัณฑ์ของเชฟแบรนด์เชฟชวนชิมนะครับก็ฝาก สนับสนุนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำเป็นไส้ครีมคัสตาร์ดให้ FC ได้ชมกันนะครับขั้นตอนการทำแบบสดๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเชฟชาติด้วยสำหรับไลฟ์สดนี้เชฟชาติต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ ปิดฟิล์มเก็บเข้าตู้ เย็นช่องธรรมดาช่องชิลนะครับ พรุ่งนี้จะมาย่างแล้วจะถ่ายคลิปให้ชมกันวิธีการย่างนะครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดในช่วงเช้าพรุ่งนี้นะครับ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ต้องฝากไว้ที่นี้นะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมเชฟชาตินะครับในการ ไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวพยายามไลฟ์สดกัน บ่อยๆให้มากขึ้นนะครับในช่วงนี้เริ่มว่างแล้วนะครับก็ต้องฝากไว้ที่นี้นะครับไลฟ์สดนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ